SaleDUEN Channel สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเดือนนะคะ และอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ XpanderSpecialEditon และสีนี้อีกแล้วนะคะ สีขาวมุกเป็นสีที่ขายดีมาก รุ่นนี้ขายดีมากจริงๆค่ะ ด้วยราคาที่ถูกมาก ราคาที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ และไปดูกันเลยค่ะ โปรโมชั่นที่เดือนให้และของแถมที่เดือนให้ลูกค้าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก็จะเน้นแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำพร้อมตัว C สีดำไปเลยค่ะ และยังมีตัวโลโก้ xpander ตัวนี้จะเป็นสีดำที่ติดมาจากโรงงานให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ และยังมีชุดแต่งสเกิร์ตตัวนี้เป็นสวยมาก มีเส้นแดงด้วย มีไฟ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และมาต่อที่ด้านข้างกันเลย ด้านข้างตัวนี้ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขนาดขอบ สิบหก นิ้ว จะเป็นโทนสีดำเหมือนกัน และยังมีตัว กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน เดือนยังแถมตัวคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ส่วนตัวของศูนย์ก็จะแถมตัว เบ้ามือเปิดนะคะ กันรอยลายเคปล่า และเดือนติดแลบตัว ที่เปิดประตูให้กับลูกค้าเป็นสีดำ เน้นโทนเดียวกันเลยค่ะ และตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็ติด ติดเป็นสีดำตัดแดงเหมือนกัน มาที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังเดือนก็แถมตัวครอบไฟท้ายสีดำให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ ครอบไฟท้ายสีดำให้ทั้งสองข้างเลย และยังมีชุดแต่งสเกิร์ตท่อคู่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และด้านบนหลังคาตัวนี้จะเป็นพิเศษสุดๆเลยค่ะ ก็จะติดแรปตัวหลังคาสีดำเป็นโทนสีดำทั้งคันให้กับลูกค้าไปเลย ดูสวยดูเด่นมากเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะคะ ว่าภายในเดือนแถมอะไรให้กับลูกค้ากันบ้าง ไปชมกันเลย ไปเปิดดูในตัวรถกันเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเห็นตัวสครับเพจตัวนี้จะเป็นสครับเพจกันรอยระหว่างการขึ้นการลงนะคะ และยังไม่หมดเดือนยังแถมพรม ห้า ดี ให้กับลูกค้าทั้งคันนะคะ ตัวพรมตัวนี้จะเป็นสีดำด้ายแดงดูสวยดูเด่นมากเลยค่ะ และยังมีจอขนาด เก้า นิ้วให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นจอ Android ที่สามารถเล่นเหมือนแท็บเล็ตได้เลย ดูหนังฟังเพลง ดูได้หมดเลยนะคะ YouTube Netflix ได้หมดเลย เพียงแค่เชื่อมต่อ Wi-Fi จากโทรศัพท์เราออกมาแค่นั้น และยังมีกล้องบันทึกหน้ารถให้กับลูกค้ากันด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย ตัวนี้กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ก็จะแสดงผ่านหน้าจอนี้เหมือนกันค่ะ และยังมีกล้องถอยหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ชมเลย กล้องถอยตัวนี้จะมีเส้นกะระยะให้ด้วย และยังมีเสียงเตือนให้ด้วยนะคะ และยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดตัวนี้เดือนยังมีตัว Wireless Charge ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าชาร์จขึ้นตัวไฟสีเขียวจะขึ้นนะคะ เรียบร้อย สำหรับภายในรถของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ก็คือกว้างมากนั่งสบายมาก สามารถขับขี่เดินทางไกลได้เลยนะคะ และยังมีให้พักแขนในการขับรถเพื่อแบบ บรรเทาความเมื่อยล้าเนาะวางแขนวางอะไรได้เลย ตัวนี้มีให้ด้วยนะคะ และยังมีจอกลางให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มความบันเทิงให้ผู้โดยสารแถวสองแถวสามด้วยนะคะ เล่นเสมือนกับตัวจอหน้าเลยค่ะ และยังมีแอร์แอร์แถวกลางนะคะ เพื่ออความเย็นให้กับแถวผู้โดยสารแถวสองแถวสามเลยค่ะ โอเคค่ะอ่าตัวนี้เดินแต่งให้ลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดือนจะนำรถคันนี้ไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ลูกค้าดู อ่าดูเดือนมาจากช่อง YouTube ช่องนี้เลยค่ะ SaleDUEN Channel อยากจะบอกว่าออกรถได้จริง รับรถได้จริงค่ะ เงื่อนไขของโปรโมชั่นของลูกค้าเป็นดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษที่แบบไม่หาไม่ได้หาที่ไหนได้ง่ายๆเลยค่ะพร้อมของแถมจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลย ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเดือนได้ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Line ไอ ดี เพจ Facebook นะคะ ติดต่อได้ โดยตรงเลย ติดต่อเดือนได้โดยตรงเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดจะแอดมาสอบถามปรึกษาก่อนได้ เดือนยินดีให้คำปรึกษานะคะ และเดือนขออนุญาตฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง SaleDUEN Channel ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นดีๆของช่องด้วยนะคะ เดือนขออนุญาตลาคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย